สบายดีเนาะทุกคน ตอนนี้ลินดาอยู่ที่เฮือนแม่เฒ่าเนาะทุกคน นี่ เฮาจะพาให้ทุกคนมาเบิ่งปลากัน เยอะมาก แม่เฒ่า ปลาเหลือนี้อะ ปลาเหลือนี้
อันนี้แน่ อันนี้ละเพิ่นเอิ้นในปลากระเพาะ ปลาแก้วอะ
ปลาแก้ว เยอะสุดละตัวเลย
เยอะสุดส่ำนี้
เยอะสุดละตัวนี้แหละ
เออ ตักส่ำนี้ปลา
ตึกกระด้งจักคนนี่
สองมีแล น้อยซ้ำมือน้องซ่า เดี๋ยวจะใกล้ปะน้ำ
สี่เนาะ
สี่คน
สี่คน จักชั่วโมงบ่จักได้ มื้ออื่นลินดาก็สิไปตึกกระด้งนะทุกคน อันนี้ก็คือได้จากการตึกกระด้ง แม่ฮอดจักโล ฮอดบ่ 10 โล
นี่นะ 45 ทั้งหมดนะ เออ 45 แบ่งไปแล้วสองเจ้าแล้ว
ได้ 45 โล ปลาแก้ว และเฮาก็จะพาทุกคนไปเบิ่งบ่อนที่เขาตึกกระด้ง แต่ว่ามื้อนี้หั้นเฮาบ่ได้ตึก แต่ว่าเฮาสิไปเบิ่ง แล้วก็สิไปเบิ่งเฮือนเอื้อยปิ้นเมียอ้ายนิพนธ์นะทุกคน ว่าอยู่ไกลจากเฮือนลินดาบ่ ไป เฮาไปกันเลย นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านลินดาเองนะทุกคน อันนี้ก็ทางเข้ามาทางเฮือนแม่เฒ่าเลยเนาะทุกคน ห่างจากเฮือนลินดาประมาณ 3 กิโล ฮอดละ โอ้ ประมาณ 2 กิโล น้องแพขาวตั้งแต่ทางเข้าบ้าน อันนี้คือผู้สาว สิฮอดแล้วเนาะตอนนี้ ตอนนี้สิฮอดเฮือน ให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ เพราะว่าอ้ายนิพนธ์กับเอื้อยปิ้นบ่มา เฮาก็บ่กล้าเข้า บ่ฮู้ว่าสิเข้าไปเฮ็ดหยังอะนะ มาให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ อันนี้ก็คือเป็นทางเข้าเฮือนเอื้อยปิ้น ก็คือเป็นไทบ้านเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ขี่ซื่อลงไปเลย เฮาก็จะลงไป ตอนนี้เฮาก็จะลงไปน้ำกระดิ่ง ทางนี้ก็จะเป็นทางน้ำกระดิ่งเนาะทุกคน อันนี้คือเฮือนสาวส้มเนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้เฮือนสาวส้ม และต่อมาก็จะฮอดแล้ว เฮือนสาวแพรวทองเฮากายมาแล้วเนาะ โอ้โห ทางก็จะแบบว่า ອາດຈະຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າຍັງຄາຄອນກຣີດ. ນີ້ຮອດແລ້ວ ຫຼັງຄາສີຂຽວນີ້ກໍຄືເປັນເຮືອນທີ່ເຮົາຄຸ້ນເຄີຍກັນນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນຂອງເອື້ອຍປິ່ນເນາະທຸກຄົນ ເປັນເຮືອນເອື້ອຍປິ່ນ. ນີ້ຈະໃຫ້ທຸກຄົນປະມານນີ້ ບໍ່ຮອດ 2 ກິໂລ ຂີ່ເຂົ້າມາແປັບດຽວເນາະ ຈາກເຮືອນລິນດາມາບໍ່ຮອດ 2 ກິໂລ. ແລະນີ້ກໍຈະເປັນໂຮງສີເດີມ ແຕ່ວ່າອ້າຍນິພົນໜ້າຈະກັບໄທເນາະ. ໄວ້ອ້າຍນິພົນມາແລ້ວເຮົາຄ່ອຍໄປຫຼິ້ນນຳ. ມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະວ່າບັນຍາກາດເປັນຈັ່ງໃດ. ແລະນີ້ຄືເຮືອນສາວເຂ ໂຕຈານດາວທຽມສີສົ້ມນີ້ຄືເຮືອນສາວເຂເນາະ. ຂີ່ລົງມາກໍຈະຮອດນ້ຳກະດິງແລ້ວ ບ່ອນນ້ຳກະດິງຄືຮອດບ່ອນນ້ຳກະດິງທີ່ອ້າຍນິພົນໄປ ອ້າຍນິພົນລົງໄປອັນດຳນາ ແລ້ວເຮົາກໍຊິຂີ່ລົງນ້ຳກະດິງເລີຍ. ມື້ນີ້ພາຢ້ຽມຊົມໝູ່ບ້ານເນາະທຸກຄົນ. ທຸກຄົນກໍຈະຮູ້ເນາະວ່າ ລິນດາກັບອ້າຍນິພົນກໍຄືເປັນຢູທູບເບີແຫ່ງໝູ່ບ້ານ. ທຸກຄົນກໍຮູ້ເນາະວ່າ ຖ້າເຫັນສອງຄົນນີ້ກໍຄືຕ້ອງຈັບກ້ອງຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ແລ້ວເຮົາລົງມາອີກຈັກໜ້ອຍ ເຮົາກໍຊິເອົາລົດຈັກລົງເລິກໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານເຂົາລັກ. ແລະແລ້ວເຮົາກໍຮອດແລ້ວ ນ້ຳກະດິງ. ຕອນນີ້ນ້ຳຂຶ້ນເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງລົງຫຼາຍ. ແລະແລ້ວລິນດາກະໄດ້ຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຕອນນີ້ກະນ້ຳຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນ ນີ້ກໍຈະປະມານນີ້. ອ້າວ ບໍ່ເຫັນເພິ່ນຕຶກກະດຸ້ງແຫຼະ. ແນ່. ໄດ້ແຫຼະ ອັນນາແລໄດ້ 40 ອັນ ນາແລໄດ້ອັນ 45 ໂລມື້ນີ້ 45 ນາແລ ອໍ
ອັນ
ໃບສະຂົ້ວກີຢູ່ຫັ້ນເດ
ປາແລເລີຍນະ
ມີນີ້ອັນນີ້
ນາແລຕາມີນີ້ຫັ້ນ ໂອ້ ມັນໄປຕຶກຢູ່ຫ້ວຍຫີນລັບພຸ້ນເຈ້ ຢູ່ປ່າວ່າອາຕາປ່ານີ້
ໄມ່ເອົາປາກະເລີມາ ເອົາອີໂລ ແຕ່ປ້ານີ້ ປ້າເລີຍນີ້
ປາຊາຍ
ເອົາມາໃສ່ຜັກເຈົ້າ ໄປເທົ່າປາຊອກປ້ານີ້
ປ້ານີ້ນຳ ປ້າແນວໄມ່ເທົ່າເກຍນຳ.
เฮิ่งบ่
ป้านี้กะจุ่มสามสี่เตือ
ละมา
แต่ว่าสะส้มนะป้านี้แบบว่าสะ หัวสะปาเข้าซ่า
มาอีมาเลยอันนี้จับเขา มาเอาไหม นะเนี่ย
เออนี่กวนยังเตรียมอยู่ มือหน้าจังปากก่อน
ทีนี้มันไปอันนาคืออาจจะนี่ยังตึกชุดชุดอยู่หันนะ
เข้าตังเลิกเกาะ
เข้าที่
เข้าตังโอได้จะได้เนาะ
บ่แล้ว
บูบอกไอ้มัมบ่ได้ตายสักเสือแล้วบูบอก
เข้าต่างหน้าป้าเห็นไส้
อันต่างอุ่นแล้วเข้าตังเลยจ้ะ
เข้าต่างหน้าเห็นคำ
แต่มาป้าใช่ยะ
ได้เอาหัวขึ้นสิ
บูว่านาป้าใช่ยะว่ะ
ได้เอาหัวป้า มันบอกหัวป้ากะ
ป้าเต็งป้าตามไม่เจ้านี่ละมัน ฉันเจ้าเป้าก็มันกั้งเป้าในหลายจานนะตาเดียวข้างในบ่ชั่วโมงครับโมงเสียนาทีนี่
โอ้ เดเอเนาะ
เอฟเอก็หุดจนหยอบร้อนจะอ้อนบูอยากเข้าเลย มันจะอ้อนใช่
<laughs> จนบ่อยากเข้า
อ้าว
จักเขาละคือนี่เลย
เออ อันนี้เลย
แต่ถ้ามีพอซื้อโล5,000ป้ามันยักไปตึกมาค่ายอ่ะทีนี้
เนาะ อันนี้ล่ะปลาห้ากับปลาเนาะอันนี้กะ ไม่เท่าละเลือกกันแต่ป้าอันนี้เลย
บ่ประตึกตั้งหักละฮะนะ
ป้าอันนี้จะมีอยู่ตั้งห้า
มีอยู่ตั้งหัก แต่บ่ได้ยุ่มเดียว
ปลาสาย ลายแหงแล้วทุกคน อันนี้ก็คือประมาณ3 โล 3 โลปลายเนาะอันนี้คือลาย
ในมันก็รู้
โอ้ยเนี่ย
เอาเบ้อันนี้เท่ากับเบ้เท่าซื้ออาหารไว้พอ
เออแต่น่ามาขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
คือตักป้าน้ำพุงมันแน่เนาะ
ล่ะ ถ้าไปเจออ่านกันเนอะเอ็มอ่านขึ้นคือก็น่าจะไปจ้าได้เอ็มยันเนอะ
เออ เออเออ เอ็มทำดูกับน้ำมันน้อยนึงแต่อาสั่งคนดู
ตัดพวกพอดี
นะ
เจ้าคือนี่เลยกับบ่มีผู้รักบอก
บ่ เอาสุดมันไปแล้วป่ะ
อันนี้ก็ป่าทรายมีอยู่บ่หนึ่งแต่ว่าป่าอยู่เฮือนแม่เฒ่าเมื่อกี้นี่มีอยู่บ่หนึ่ง อันนี้ได้อันนี้โดยเฉพาะเลย อันนี้คือน้ำแจ๊บก้อนอาหารเนาะ
แต่เนาะขั้วใช่มันจะแห้งเจ็บขั้วก็มันจะบ่มีก้างเลย
แจ๊บ ตั้งไว้ก่อนดูดน้ำมัน
เฮ้ย
คันเฮาบ่ดูดกับเปื้อนดูดเนาะ
เออก็แม่นเลย
โอ้โหเอ็มเจ้าล่ะ
นี่จับไว้
คันว่าเฮาบ่รูดเอาเมือกะมันน่าเฮ็ดมันก็บ่มี
มื้อหน้าถ้ามาแล้วเขาจั่งเซอเมอจั่งปลาเมอเนาะ
เออ
บ่น้ำขึ้นแฮงเนาะ
มันขึ้นเอง มันเข้าขึ้นนะ
นี่เนาะ อันนี้เฮาก็ได้มาอยู่ที่น้ำกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือ เมื่อกี้นี่ก็คือเป็นป้าของลินดาเอง เพิ่นก็คือแบบ คือบ้านนี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่สตรอง ผู้หญิงก็คือขับเฮือจักรได้ทุกคนเลย ผู้หญิงขับเฮือจักรได้เนาะ แล้วเมื่อกี้นี่ก็คือได้ปลามาก็คือปลาทรายนะทุกคน 3 โล เขาก็เอาไปกิน เขาว่าได้หลายแฮง มื้ออื่นลินดาสิไป คือเมื่อกี้นี่จะมาแปลให้ฟังก่อน เพื่อคนที่บ่เข้าใจภาษาเมย ลินดาก็จะมาเป็นล่ามแปลภาษาให้ฟัง เมื่อกี้นี่ก็คือป้าเพิ่นบอกว่า เพิ่นหั้นนะไปตึกกระดุ้งแล้วได้หลาย ได้หลายแฮง แต่เมื่อกี้นี่หั้นนะ ไปเลือกเอาตึกเอาแต่ปลาทรายเท่านั้น เพราะว่าปลาทรายนะมันแซ่บ แล้วก็คือมื้ออื่นเพิ่นจั่งไปอีก แล้วมื้อนี้หั้นนะ เพิ่นไปได้อันปลานะ ได้เต็มเป๋ามาแล้ว ก็เลย อันนี้คือไปรอบสอง และเพิ่นก็คือแบบเอาหม้อไฟ ก็คือหม้อไฟว่าซั่น เฮือจักร ก็คือจักรนี่แหละ จักรนี่แหละเอาไว้นี่ แต่ว่าก่อนสิเมือหั้นนะ ดูดน้ำมันออกก่อน เพราะว่าคันบ่ดูดน้ำมันแล้วสิมีคนมาลักน้ำมัน ก็เลยมาดูดน้ำมันออกก่อน เพราะว่าจะมีคนมาลัก ถ้าบ่ดูด มื้ออื่นมาแล้วค่อยใส่ ใส่แล้วค่อยไป ส่ำนี้นะทุกคน ก็คือบางคนก็อาจจะงงว่ามันเว้าหยังกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง <laughs> ก็จะประมาณนี้ เพิ่นบอกว่าลองไปเบิ่งแม้ มีหลายบ้านแฮง คือแต่ละบ้านก็คือมาตึกกระดุ้ง อยู่เทิงเนาะ อยู่นี่บ่มีเนาะ อยู่นี่บ่มีเลย เขาจะตึกอยู่เทิง และระดับน้ำก็ขึ้นหลายแฮง คือฝนตกหนัก อันบรรยากาศ อยากให้เบิ่งบรรยากาศแบบรวมๆ ก็คือ ตอนนี้ลินดามาถึกตอนตาเว็นกำลังทำตกดินเนาะทุกคน คืองาม คืองามแฮง อยากให้มาเบิ่งด้วยสายตาตัวเอง ແລະ ລິນດາກາຍມາກະບໍ່ໄດ້ແວ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ແວ່ເຮືອນອ້າຍນິພົນເນາະ ເພາະວ່າອ້າຍນິພົນເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ມາ ບໍ່ໄດ້ມາ ລິນດາກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິແວ່ລົມມາເລີຍນະ. ກໍຄືຕອນເຮົາຂີ່ມາກໍຄືບັນຍາກາດບ້ານໂພນງາມເນາະ ບັນຍາກາດບ້ານໂພນງາມ ຫຼາຍຄົນກໍອາດຈະຄິດຮອດຄິດເຖິງ ແຕ່ຖ້າບໍ່ມີໃຜຖ່າຍກໍຈະສະຫຼັບໝູນວຽນ ສະຫຼັບໝູນວຽນກັນມາຖ່າຍ. ກໍຄືໝົດບ້ານກໍມີຢູທູບເບີຢູ່ສອງຄົນ ມີລິນດາກັບອ້າຍນິພົນ. ເວລາໄປໃສເຂົາກໍຈະໂບກມືແນວນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຂົາຮູ້ວ່າຖ່າຍຢູທູບ. <laughs> ບັນຍາກາດກະດີດີທຸກຄົນ ນີ້ ເຂົາກະຫາປາຫາກິນຕາມທຳມະຊາດ. ຊ່ວງນີ້ກໍອາດຈະເໝັນນ້ຳເຂື່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າບາງມື້ກໍບໍ່ເໝັນ ບາງມື້ກໍຍັງເໝັນນ້ຳເຂື່ອນຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ສອງມື້ນີ້ຄືວ່າບໍ່ເໝັນລະ. ນີ້ ຈະໃຫ້ເບິ່ງເຮືອ ອັນນີ້ກໍຄືເຮືອທີ່ປ້ອມໄປແລ້ວມື້ນີ້. ຄັນວ່າມາຕອນສວຍນີ້ ນ້ອຍນັກຈະໄດ້ເຫັນຫຼາຍຂະໜາດນີ້ ຖ້າວ່າມາຕອນແລງຄືຍັງໄດ້ເຫັນຢູ່ຫຼາຍຂະໜາດນີ້. ແລະຕອນນີ້ລິນດາກະຈະພາທຸກຄົນອອກໄປເຮືອນແມ່ເຖົ້າແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມັນກະໄດ້ແລງແລ້ວ ແລະລິນດາກະຂໍໂຕມາຖ່າຍທອດວິຖີຊີວິດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ສຳລັບວິທີຫາປາກະ ຄັນວ່າລິນດາມີໂອກາດ ລິນດາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ບາງເທື່ອມື້ອື່ນລິນດາອາດຈະບໍ່ໄດ້ໄປ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າລິນດາໄປ ລິນດາຈະບໍ່ພາດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຊົມແນ່ນອນເນາະ. ແລະສຳລັບຄລິບນີ້ລິນດາກະຊິຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ແລະສຳລັບໃຜທີ່ເບິ່ງ ໃຜທີ່ມັກບັນຍາກາດບ້ານໂພນງາມ ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ແລະກໍກົດ Subscribe ແລະກໍຢ່າຂ້າມໂຄສະນາໃຫ້ລິນດາສາວລາວເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລິນດາຂໍລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.